คุณต้องหัดที่จะกลับมาสู่ของจริงๆของจริงๆที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้คือลมหายใจคือการเคลื่อนไหวเนี่ยทุกครั้งที่คุณเดินคุณขับรถคุณจะทำอะไรอะไรต่อมีอะไรเนี่ยพวกนี้แต่ว่าของจริงทั้งนั้นแหละความรู้สึกส่วนกายนะคะของจริงทั้งนั้นฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนี่คือความแตกต่างระหว่างคนเดินถนนทั่วไปกับคนที่รู้เรื่องสติปัฏฐานนะคะแล้วรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องสติปัฏฐานต้องรู้อย่างนี้รู้อย่างถูกต้องด้วยไม่ใช่เอาไปลากเข้าไปสู่เรื่องจิตวิทยาอะไรคิดบวกอะไรไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยนะคะแล้วอีกอันนึงนะคะคุณต้องมองให้ออกว่าที่จริงแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนนะคะล้วนพกยาแก้ทุกข์ติดตัวทั้งสิ้นนะคะแต่เขากินไม่เป็นเขากินไม่เป็นเนี่ยเหมือนกับนะชายคนหนึ่งเดินไปตามถนนเขาพกแผงยาพาราเซตามอลนะคะสมัยก่อนก็คือยาทำใจยาแก้ปวดนะใช่ไหมยาทำใจยาพาราเนี่ยนะใส่ไปแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ยาแผงนี้เนี่ยกับอาการปวดหัวมันเกี่ยวข้องยังไงฉะนั้นพอเขาไม่รู้เขาเดินไปทางโอ้ปวดหัวปวดหัวไมเกรนไมเกรนโอ้ยปวดหัวจริงปวดหัวจริงบนบนตลอดเลยจนกระทั่งมาเจอหมอหมอบอกว่าอ้าวไม่รู้เหรอก็ไอ้ยาแผงนี้พาราพาราเนี่ยกินเข้าไปสิมันแก้ปวดหัวได้เขาถึงมารู้ว่าหวยโง่ชิบเป่งเลยเข้ามาถึงบางอ้อใช่ไหมฉันใดก็ฉันนั้นมนุษย์ทุกคนล้วนพกยาแก้ทุกข์ติดตัวทั้งนั้นเลยมนุษย์ทุกคนมีลมหายใจมีการเคลื่อนไหวมีความรู้สึกส่วนกายทั้งสิ้นแต่ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่างไอ้ความกลุ้มใจคิดมากฟุ้งซ่านตกใจกลัวโกรธเกลียดอิจฉาเนี่ยอาการพวกนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเชื่อมกับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายได้เข้าใจไหมไม่รู้ว่าตรงนี้คือยาแก้ทุกข์จนกระทั่งต้องมาเจอหมอใช่ไหมหมอบอกว่านี่ไงนี่ไงกินอย่างนี้กินตรงนี้เข้าไปแล้วความทุกข์ของคุณก็จะหายไปฉันใดก็ฉันนั้นเข้าใจไหมตรงนี้ดิฉันมาเปิดเผยให้คุณฟังแล้วว่าที่จริงเนี่ยมนุษย์ทุกคนนะคะล้วนพกอริยทรัพย์ติดตัวทั้งสิ้นทุกคนเลยไม่ว่ากันคุณจะพุทธคริสต์อิสลามไม่ว่ากันมีศาสนาไม่มีศาสนาคุณเท่าเทียมกันหมดในแง่ที่ว่าทุกคนเนี่ยล้วนมียาแก้ทุกข์พกติดตัวแล้วแต่ใช้ไม่เป็นกินไม่เป็น ฉะนั้นวันนี้คือวันโชคดีของคุณ บุญบารมีของคุณน่ะ ตรงนี้เนี่ยยิ่งใหญ่กว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบใบนะคุณเอ้ย ไม่ใช่สิบใบเนี่ยล้านใบมันก็ซื้อไม่ได้ความรู้ตรงนี้ การพ้นทุกข์อ่ะคุณจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ถ้าคุณไม่มีบุญบารมีคุณไม่มีทางเลยที่จะเดินเข้ามาในห้องนี้ นะ แม้เดินเข้ามาคุณก็ฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าคุณไม่มีบารมีคุณต้องนั่งจับผิด เอ๊ะทำไมอีสอนธรรมะแล้วอีต้องแต่งตัวทาลิปสติกอะไรอย่างนี้วะ อะไรพวกนี้ เออนั่งจับผิดคุณก็ไม่ คุณก็ไม่ได้รับอะไรไป เข้าใจไหม ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องให้เข้าใจเลยว่า เนี่ยมนุษย์ทุกคนนะคะมีอริยทรัพย์ทั้งสิ้นเลย คุณต้องกินให้เป็น ใช้ยาแก้ทุกข์ตรงนี้ให้เป็นทำยังไง โดยการยกระดับ นะคะ ยกระดับเนี่ย ไอ้การรับรู้เนี่ย จากที่เคยเป็นแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกขึ้นมาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ร้อย นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธาตุนี้มันรับรู้ ฉะนั้น พอไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้ามิจฉาทิฏฐิแล้วยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เนี่ยนะคะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะ มันรับรู้แต่เจ้าเจอรี่ มันรู้แต่คือไม่ใช่รับรู้อะ มันถูกเจอรี่ลากไปหมดเลย ลากไปหมดเลย ฉะนั้นไอ้การที่จะมารับรู้ไอ้ลมหายใจการเคลื่อนไหวเนี่ยมันหมดไป มันคือมันรู้แหละ แต่มันรู้แบบ รู้แบบไม่รู้ เข้าใจไหม ในขณะที่คุณรู้แล้ว พอคุณรู้ปุ๊บเนี่ยนะ ทีนี้คุณจ่อไปเลย คุณจ่อไปเลย คุณปักไปเลย คุณรู้แล้วนี่ว่า เนี่ย เนี่ย ไอ้เจ้าสามตัวนี้เนี่ย นะคะ เนี่ย ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายตรงนี้คืออริยทรัพย์คือยาแก้ทุกข์ ทั้งทั้งที่คุณมีเจอรี่ทั้งกองทัพ คุณต้องบอกไม่สนใจแหละ ฉันไม่เอาเธอแล้ว ฉันไม่เล่นกับเธอแล้วเจอรี่ คุณตัด คุณปล่อย คุณต้องกล้า คุณต้องกล้า เข้าใจไหมตรงนี้คือส่วนของคุณน่ะที่จะลงทุน ดิฉันทำส่วนของดิฉันก็คือพยายามพูดให้คุณเข้าใจ เข้าใจไหม แต่ในที่สุดแล้วคุณต้องลงทุนเองบ้าง ที่จะตัด ที่จะปล่อย ที่จะสู้ แหวกไอ้ม่านของเจอรี่พวกนี้เนี่ย เพื่อที่จะมาปักอยู่กับลมหายใจ ปักอยู่กับการเคลื่อนไหว ปักอยู่กับความรู้สึกส่วนกาย ปักลงไปเลย พอคุณปักลงไปเนี่ยไปแบบล้านเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นยาแก้ทุกข์ทันที คุณรู้ไหม เป็นยาแก้ทุกข์ทันที แล้วตรงนี้อ่ะ โอ้โห ถ้าคุณทำได้ตรงนี้นะนะ คุณจะรวยแบบมหาศาลเลย ถึงแม้เงินเดือนของคุณยังน้อยนะ ถึงแม้คนอื่นเนี่ยนะมองคุณโหยนี่อะ nobody บอมิไกลเลย โอ้โห ยิ่งดีใหญ่เลยยิ่งดีใหญ่ท้าทายมากก็ใช่ไหมแต่คุณเนี่ยนะโอ้โหจะมีความสุขอยู่กับอริยทรัพย์อยู่กับของจริงอยู่กับนิพพานเข้าใจไหมอยู่กับนิพพานใครจะว่าอะไรแต่อะไรคุณคุณก็ไม่เป็นไรเออ I am nothing I am nothing ใช่ไหมบอกมีไกที่จริงในที่สุดมันก็คืออนัตตาคือบอกมีไกอ่ะ I am nothing อ่ะเข้าใจไหม แล้วคุณจะกลายเป็นอีกลักษณะหนึ่ง เข้าใจไหมลักษณะนิสัยของคุณนะจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนเดินถนนจะไม่เข้าใจคุณเฮ้ยฉันด่าเธอแทบตายฉันวิจารณ์เธอแทบตายทำไมเธอไม่โกรธฉันน่ะ ทำไมเธอเป็นหินไปแล้วเหรอเธอเกิดอะไรขึ้นเธออะไรตายด้านอะไรอย่างนั้นเลยเขาก็จะเขาไม่เข้าใจคุณหรอก เขาไม่เข้าใจคุณแต่คุณอยู่ได้เพราะคุณอยู่กับความสุขที่แท้จริง เข้าใจไหมก็คืออยู่กับนิพพานอยู่กับของจริงอยู่กับของที่มันดีที่สุดในชีวิตเนี่ย นะคะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครทำได้แล้วคุณต้องรู้ว่าเป็นเรื่องของบุญบารมีอย่างยิ่งและเป็นเรื่องที่คุณ คุณต้องพร้อมที่จะสู้ ต้องสู้เข้าใจไหมคุณตรงนี้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันยากคุณลองนึกถึงวันแรกที่คุณขับรถเนี่ยวันแรกสุดเลยนะที่คุณขับรถจะยากไหม ยากจะตายนะทั้งตาทั้งมือทั้งเท้าโอ้โหจะต้องอะไรแต่อะไรยากกว่าที่จะประสานได้แต่พอคุณขับสิบปีเนี่ยคุณไม่ต้องอะไรคุณก็ขับใช่ป่ะมันเป็นธรรมชาติเพราะตรงนี้คือทักษะ ผ่าตัดเนี่ยยากไหม มันก็ยากกันนะแต่ถ้าใครในที่นี้เนี่ยนะสักคนหนึ่งเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นอาชีพอาจจะเป็นอาชีพหมอความหรืออาชีพ <coughs> อะไรก็ได้ นะคะที่ไม่เคยเนี่ยแต่ตัดสินใจแล้วฉันต้องเป็นหมอผ่าตัด ฉันต้องเป็นหมอผ่าตัดแล้วคุณก็เข้ามาสินะคะคุณอาจจะเป็นหมอความมาก่อนแล้วคุณก็เข้ามาไปเรียนเรียนนะอ่ะเริ่มผ่าเลยล่ะผ่าผ่าผ่า สิบรายแรกคุณอาจจะเนิร์ฟเข้าใจไหมประมาณแต่ลองคุณเนี่ยนะผ่าไปร้อยรายผ่าไส้ติ่งนะหนึ่งร้อยรายสองร้อยรายคุณหลับตาคุณยังผ่าได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บเห็นไหม เพราะนี่คือทักษะ ทักษะ นะคะหลอดไฟเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนยากจะตายเขาทำไงว่าหลุดออกมายังไงลองให้คุณเปลี่ยนเนี่ยนะสักยี่สิบครั้งคุณก็เก่งละ คุณก็เก่งละเพราะตรงนี้คือทักษะ ทักษะดีทั้งนั้น แต่น้อยคนมากเลยที่จะรู้ว่า สติปัฏฐานเป็นเรื่องทักษะ คุณไม่จำเป็นจะต้อง นะเรียกว่าสงบมาก่อนแล้วค่อยมาฝึกฉะนั้นการที่พูดเช่นนั้นนะพูดผิดน่ะบอกว่าโอ้ยใจฉันยังไม่สงบฉันกิเลสเยอะคิดมากฟุ้งซ่านฉันไปทำสมาธิไม่ได้นี่เป็นการพูดผิด เหมือนกับโอ้ยฉันไปเรียนขับรถไม่ได้หรอกเพราะฉันยังขับรถไม่เป็นฉันไปเรียนว่ายน้ำไม่ได้หรอกเพราะฉันยังว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมฉันไปเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกเพราะฉันยังพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นไม่ make sense พูดผิดหมด นะคะฉะนั้นคุณหัดแก้ให้เขาเนี่ยเพราะในการคิดมากนี่แหละคุณจึงต้องมาฝึกทักษะที่จะคิดน้อยลง แค่นี้เองแล้วทำยังไงตอนแรกยากยากจริงอ่ะอันนี้ยอมรับในวันแรกเพราะข้างในของคุณเต็มไปด้วยเจอรี่ดิฉันก็เลยต้องมีคำที่เรียกว่าหลับหูหลับตาทู่ซีทำไปเข้าใจไหมเนี่ยมันก็โอ้ยากชิบเป่งเลยภาษาอังกฤษนะยากอะเอาหลับหูหลับตาพูดไปนะขับรถยากแต่หลับหูหลับตาขับไปจะต้องมีวันหนึ่งที่คุณเก่งขึ้นจริงไหม ที่คุณเก่งขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะฉะนั้นคุณจะต้องแกร่งคุณจะต้องแหวกพวกนี้เจอรี่ฉันไม่เอาเธอเนี่ยนะฉะนั้นสองเล่มนี้สองเล่มนี้ จะช่วยให้คุณเนี่ยนะเอาเจอรี่ประชากรของเจอรี่ก้อนใหญ่ๆออกไปนะคะเรื่องเนี่ยลาภสักการะพวกเงินพวกเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจอะไรต่ออะไรพวกนี้คุณอ่านไปคุยกับตัวเองเออพอละไม่เอาละนะแต่พอพวกนี้นะน้อยลงไปคุณก็จะสามารถที่จะเนี่ยลุยออกมาที่จะไปคว้า <coughs> เข้าใจไหมคว้าอริยทรัพย์ตรงนี้หลับหูหลับตาทู่สีทำไป เข้าใจนะคะ ขอเบรกก่อนได้ไหม ขอเบรกก่อนแต่เบรกหน้าดูไปไปอ่านกาแฟก่อนแล้วค่อยกลับมาเชิญค่ะ